ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ความสามารถในการ sequence ตัวอย่างเนี่ยเราลงไปถึงระดับ single cell หมายความว่าเราสามารถที่จะได้ profile omics ของเซลล์แต่ละเซลล์ได้ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมี 10,000 เซลล์ใช่ไหมครับ แล้วเราเก็บตัวอย่างบอกว่าสมมติว่า 1,000 ตัวอย่างก็ 10,000คูณ1,000 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นโปรไฟล์ที่เป็น omics ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นโปรไฟล์ระดับล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านโปรไฟล์เพราะฉะนั้นเนี่ย Data ที่เราจะได้มาเนี่ยมันจะเยอะขึ้นมาก ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโอกาส เพราะว่าเราสามารถที่จะทำการศึกษาวิจัยในระดับที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็ได้result หรือว่าได้conclusion ที่มันเฉพาะเจาะจงแล้วก็ powerful มากขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็น challenge อย่างหนึ่ง เพราะว่าคนที่มี background ที่มาจาก biology เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มี background ที่เกี่ยวข้องกับcomputer science หรือว่าส่วนของIT หรือว่า bioinformatics โดยตรง โดยเฉพาะท่านอาจารย์หลาย ๆ คนที่อาจจะมีความสนใจที่จะpursue research ไปในทิศทางนั้น แต่ก็อาจจะยังไม่ทราบว่า หรืออาจจะยังไม่รู้แนวทางว่าควรจะไปต่อยังไง หรือสำหรับนักศึกษารุ่นใหม่ ๆ ใช่ไหมครับ ที่เราคิดว่า skill set พวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง catch up กับโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วขึ้นทุกวันเนี่ยเราในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะ catch up ไปกับโลกได้ แล้วก็train นักศึกษาให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีskill ในการดีลกับประเด็นที่หรือว่าdata ที่เขาเนี่ยจำเป็น